จากธุรกิจที่เคยถูกแบนและถูกกีดกันทางการค้า เขามีวิธีคิดและกลยุทธ์ในการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ให้ธุรกิจกลับมายิ่งใหญ่ในวงการอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโลกอีกครั้งได้อย่างไร
ในยุคที่ AI กำลังเปลี่ยนแปลงโลก ธุรกิจและงานต่างๆ ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดและเติบโต Generative AI คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงาน สร้างไอเดียใหม่ๆ และยกระดับ productivity คอร์ส Generative AI โดย PiRAcademy จะนำพาคุณให้รู้จักและเข้าใจ ChatGPT AI เพื่อการตลาด การสร้างภาพคอนเทนต์ พร้อมเทคนิคการ prompt ที่ช่วยให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุด นำ AI มาประยุกต์ใช้กับงานให้ง่าย และมีประสิทธิภาพในธุรกิจมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้การสร้าง Workflow Automation ให้ AI คิดและทำงานแทนคุณ ตั้งแต่การสร้างคอนเทนต์ โพสต์บนโซเชียลมีเดียทุกวัน ไปจนถึงการทำงานขั้นสูงด้วย Advanced Gen AI ที่เพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพ แทนที่งานที่ AI ทำได้ดีกว่าคน คอร์สนี้สอนโดยคุณท็อปกำพลลีลาพร CEO PiRAcademy และผู้เชี่ยวชาญด้าน Software Development และ E-commerce Platform อดีตทีมงานพัฒนาเกม The Sim EA Silicon Valley ร่วมกับคุณก้อชวัตตั้งบุญทินา พร้อม Engineer และ Senior Manager Creative Planner คุณยุทธสรายุทธกรฤทธิเดช CMO PiRAcademy และผู้ก่อตั้งเพจช่องยุทธคนเคยล้ม ประสบการณ์การสอน Generative AI ให้กับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ บรรยากาศการเรียนที่เป็นกันเอง คุณจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติไปพร้อมกับการเวิร์กช็อปที่ช่วยให้เข้าใจ และการดูแลอย่างใกล้ชิด รวมถึงการฝึกใช้เครื่องมือ AI จริง พร้อมก้าวเข้าสู่โลก AI แล้วหรือยัง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ PiRAcademy ที่ช่วยสร้างผลลัพธ์ให้ธุรกิจของคุณได้จริง สามารถแอดไลน์ QR Code เพื่อสอบถามคอร์ส AI สำหรับธุรกิจการขายและการตลาดและ AI Agent ขั้น Advanced โดยพิมพ์รหัสคำว่าสนใจ AI รับส่วนลดมากถึง 10% สิทธิพิเศษรับจำนวนจำกัดรีบทักก่อนหมดเขต หรือทักว่าสนใจหนังสือเพื่อรับสิทธิพิเศษลุ้นรับหนังสือฟรีทุกเดือน
ย่างเท้าบนความฝันที่รุ่งเรืองของบรรพชน แบกความหวังความก้าวหน้าของชนชาติไว้บนบ่า เราซื่อสัตย์จริงใจใฝ่ก้าวหน้า เรียนรู้เทคโนโลยีล้ำสมัยของอเมริกา ซึมซับการบริหารชั้นยอดจากญี่ปุ่น แม่นยำหมดจดดุจชาวเยอรมัน ทุกฝีก้าวย่างไปอย่างมั่นคง เหริน เจิ้งเฟย CEO Huawei เหริน เจิ้งเฟยนะครับเกิดในครอบครัวชนบทในมณฑลกุ้ยโจวประเทศจีนพ่อแม่เขาเป็นครูเขาศึกษาที่สถาบันวิศวกรรมโยธาและสถาปัตยกรรมฉงชิ่งก่อนเข้าร่วมกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนในหน่วยวิศวกรรมวันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของ CEO Huawei นะครับว่าจากเด็กชนบทคนหนึ่งสามารถจะไต่เต้าตัวเองจากกรมทหารขึ้นมาเป็นนักธุรกิจระดับโลกเนี่ยและวันนี้ผมก็ได้สรุปเหลือแค่ 8 ข้อครับว่าการที่เราจะเรียนรู้จากบุคคลคนนี้เนี่ยในการทำธุรกิจสร้างอาณาจักร Huawei ขึ้นมาเนี่ยก็มีวิธีคิดในการทำธุรกิจไงบ้างเรามาฟังกันนะครับผมยุทธเป็นนักธุรกิจและเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดมากกว่า 10 ปีเหตุผลที่ทำช่องนี้เพื่อเป็น safe zone ให้กับผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่กำลังทำธุรกิจหรือว่ากำลังเริ่มธุรกิจได้เข้ามาแบ่งปันมุมมองประสบการณ์ความคิดในช่องนี้ผมเชื่อเสมอครับว่าการเรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลวของบุคคลอื่นเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของเราข้อแรกครับเหริน เจิ้งเฟยเขาให้ความสำคัญกับการ R&D มากๆก็คือการวิจัยและพัฒนาอย่างมากใน Huawei แต่ละปีจะมีงบในการศึกษาการส่งทีมงานไปต่างประเทศทาง CEO มีนโยบายชัดเจนว่าทุกปีจะมีการระดมงบประมาณในการที่จะทำ R&D อย่างมหาศาล Huawei ไม่เคยประหยัดเรื่องงบในการ R&D เลยข้อที่2ครับกลยุทธ์ในการขยายตลาดไปยังตลาดโลก CEO เขาชัดเจนนะ Huawei ไม่ได้อยู่แค่ในจีนแน่นอนแน่นอนครับประเทศจีนเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Huawei แต่ CEO เขามองไประดับโลกว่าโลกใบนี้ทุกแบรนด์ Huawei ต้องไปให้ถึงนี่คือ vision ของผู้บริหารของ CEO ทีมงานทุกคนก็เห็นภาพตามกันนะทำให้แบรนด์ Huawei ทุกวันนี้เราไปประเทศไหนเราก็เห็นเกือบหมดว่าและสินค้าก็มีหลาย SKU มากทุกอย่างที่เขาทำออกมาเป็นสินค้าได้เขาก็ทำตั้งแต่รถนะอุปกรณ์ IT รวมถึงสินค้าอีกมากมายที่เราเห็นในท้องตลาดภายใต้แบรนด์ Huawei จากที่เราเห็นนะครับว่า Huawei เนี่ยมีการขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาใช้หลายวิธีในการที่จะขยายออกไปต่างประเทศก็คือจะเริ่มต้นจากการขยายไปยังตลาดที่ใกล้เคียงก่อนเช่นจากประเทศจีนก็ไปฮ่องกงแล้วก็มาที่เอเชียเราบ้างอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นอันที่2ครับขยายไปยังรัสเซียแล้วก็อเมริกาใต้จะมีการขยายผ่านเครือข่าย partner ธุรกิจของเขาและเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกกลางแอฟริกาด้วยอาศัยเครือข่ายทางพันธมิตรทางธุรกิจได้เช่นกันสิ่งที่เขาโฟกัสที่สุดคือบุกตลาดที่พัฒนาอยู่แล้วเพราะว่าตลาดที่พัฒนาอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีเจ้าตลาดอยู่ก็จริงแต่ Huawei เขาสู้ด้วยคุณภาพแล้วก็ด้วยราคาที่ถูกกว่านี่คือข้อได้เปรียบทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเมื่อของมันดีใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่าก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดการลังเลและในการที่จะซื้อสินค้าก็เป็นช่องว่างโอกาสให้ Huawei เนี่ยสามารถแจ้งเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้วได้ข้อที่3ครับการปรับตัวให้เข้ากับตลาดท้องถิ่นหมายความว่าทุกประเทศที่ Huawei ไปเนี่ยจะมีการ R&D ว่าประเทศนี้เนี่ยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรพฤติกรรมของพลเมืองในประเทศนั้นๆเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงบ้างหมายความว่า Huawei แต่ละประเทศเนี่ยจะมีสินค้าที่ มีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นเขาชอบอะไร CEO เขาชัดเจนว่าผู้บริหารในแต่ละประเทศ คุณต้องรู้ว่าลูกค้าในประเทศนี้มีพฤติกรรมยังไงบ้างเขาชอบไม่ชอบอะไร อันนี้ก็เป็นเหตุให้ผู้บริหารระดับประเทศของแต่ละประเทศนั้นต้องทำการบ้านอย่างจริงจัง เพราะทุกๆปีเนี่ย CEO จะเรียกผู้บริหารแต่ละประเทศเนี่ยกลับมาคุยมาอัปเดตข้อมูลกันว่า ปีนี้ประเทศนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ซึ่งคุณต้องตอบ CEO ใหญ่ได้ ก็ทำให้แบรนด์ Huawei เนี่ยแข็งแรงมาก แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ละประเทศอย่างดีทำให้เขาออกแบบสินค้าขึ้นมาตรงความต้องการของลูกค้าอย่างจริง ๆ ข้อ 4 นะครับ การวางโครงสร้างบริษัทให้พนักงานหรือว่าผู้บริหารเนี่ยมีความเป็นเจ้าของร่วม ข้อนี้เป็นข้อที่ผมรู้สึกว่า appreciate มากๆ แล้วรู้สึกว่าชอบในหลักคิดของ CEO ท่านนี้มาก ทุกคนรู้ไหมว่า CEO Huawei เนี่ยเขามีหุ้นเนี่ยบริษัทเหลือไม่เยอะมากนะครับ แต่ด้วย Market Cap ของเขาเนี่ยมันใหญ่มากๆ มันก็ทำให้เขายังเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของจีนที่แบบมีมูลค่าทรัพย์สินที่เยอะมาก อันนี้คือสิ่งที่หนึ่งเราเห็นนะฮะ แต่ที่มากกว่าที่ผมจะบอกก็คือ ผมเคยอ่านเจอแล้วก็ไป research เจอเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก ทุกคนใช่ไหมว่าอดีตผู้บริหารจาก IBM อดีตผู้บริหารจากบริษัท tech ระดับโลกของแคนาดาหรือว่าของอเมริกาเนี่ย CEO Huawei เนี่ยดึงมาเป็นที่ปรึกษาบริษัทคำถามคือถ้าคุณได้หัวกะทิระดับโลกขนาดนี้มาอยู่ในองค์กรคุณเนี่ยความรู้มันจะไปไหนถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะฮะไม่แปลกที่เราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆเกิดจาก Huawei มามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกมาโชว์นวัตกรรมที่ล้ำๆที่ให้เราเห็น อันนี้ผมคิดว่าจุดนี้เราก็สามารถนำมาใช้ได้บางอย่างเหมือนกันว่า ถ้าธุรกิจเราอ่อนเรื่องอะไร เราหาคนที่เขาเก่ง คนที่เขา specialist ในด้านนั้น มาอุดรอยรั่วให้กับเรา อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้จาก CEO ท่านนี้ก็คือการปรับโครงสร้างองค์กร ให้ทุกคนตั้งใจทำงาน และดึงบุคคลที่มีศักยภาพ คนที่มีความรู้เข้ามาร่วมในทีมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทของเรา ข้อที่ 5 ครับ การรับมือกับอุปสรรคปัญหา และวิกฤตความท้าทายต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างดี ผมถามว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของบริษัทเราเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ถูกคู่แข่ง หรือว่าถูกประเทศที่ต้องแข่งขันกับเราเนี่ยกีดกัน แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถจะขายสินค้าได้ในประเทศนั้นๆ ได้คำถามคือถ้าเป็นเราเราจะยอมแพ้ไหมผมศึกษาเรื่องราวของ CEO ท่านนี้ถ้าบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าประเทศนี้ไม่เปิดเราจะหาประเทศอื่นมาลง ถ้าประเทศนี้ปิดเราจะหาประเทศใหม่ไปขายสินค้า นี่คือ mindset ของ CEO ท่านนี้ว่าท่านไม่เคยยอมแพ้ ท่านหาโอกาสใหม่ๆเสมอ ประตูปิดไม่เป็นไร หาประตูบานใหม่ๆ เปิดให้กับสินค้าตัวเองนะไม่เคยปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองเลย ข้อที่ 6 ครับ การสร้างเครือข่ายธุรกิจและพันธมิตรระดับโลก CEO ของ Huawei ออกมาสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งบอกว่า การที่เราจะไปเติบโตในประเทศอื่นได้เนี่ยเขามีเจ้าตลาดอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นจากศูนย์ เราไป partner เขาเลย เขาเก่งเรื่องอะไร เราไป synergy กับเขาเสริมจุดแข็งจุดอ่อนซึ่งกันและกัน นี่คือวิธีคิดหลักคิดของ CEO เขาไม่แปลกอะที่ไปประเทศไหนแล้วก็เห็นแบรนด์ Huawei ที่ตั้งตระหง่านนะมีความยิ่งใหญ่ในทุกประเทศที่เราไปที่เราเห็นอยู่แล้วและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ CEO ของ Huawei บอกว่าเทคโนโลยีในโลกใบนี้ที่ไหนดี เราจะไปเรียนรู้ เราจะไปฟัง เราจะไปขอคำชี้แนะจากเขา นี่ก็บ่งบอกถึงความท่าทีของความถ่อมมากๆ ตัวเองก็มีความสามารถมีความรอบรู้ แต่ยอมที่จะเข้าไปปรึกษา ยอมที่จะเข้าไปหาข้อมูล ไปขอข้อมูล ตัวเองอาจจะไม่ได้ไปเอง แต่ก็ส่งผู้บริหารหรือว่าทีมงานมืออาชีพเข้าไปทำ research เข้าไปขอความรู้จากบุคคลที่เก่งในด้านนั้นๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถเรียนรู้จาก CEO ท่านนี้ได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วยังถ่อมได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ข้อที่ 7 ครับ หลักปรัชญาที่ CEO ท่านนี้ยึดถือมาตลอด หลักๆนะคะมีอยู่ 3 เรื่องเขาบอกว่า 1. มุ่งเน้นที่เป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อวางเป้าหมายแล้วเนี่ยผู้บริหารอย่าเปลี่ยนระหว่างทาง CEO เคาะแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ CEO ได้ plan ไว้ นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าเป้าหมายชัดปุ๊บทีมงานเห็นภาพตรงกัน แน่นอนครับทุกคนต้อง all in ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ข้อที่2ฮะยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง อย่างที่ผมเคยเรียนก่อนหน้านี้นะว่า Huawei เนี่ยยึดลูกค้าความต้องการของลูกค้าของแต่ละประเทศเป็นหลัก ลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขารู้หมดเขาก็เลยออกสินค้ามาที่เป็นที่ต้องการของลูกค้า ก็ไม่แปลกทำไม Huawei เข้าไปนั่งในใจของผู้บริโภคได้มากมาย เพราะว่าเขายึดลูกค้าเป็นหลักหรือว่า customer centric นั่นเอง อันที่ 3 ที่ CEO ท่านนี้มีคือ วิสัยทัศน์ก็บอกว่าแบรนด์ Huawei ตั้งแต่ day one เขาจะไปสู่ระดับโลกให้ได้ เขามีวิสัยทัศน์ที่ใหญ่เขามีเป้าหมายที่ใหญ่ตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มก่อตั้งบริษัท ก็ไม่แปลกครับที่เราจะเห็นแบรนด์ Huawei เนี่ยเติบโตระดับโลกได้ เพราะว่า vision ของผู้นำชัดสักขนาดนี้ตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งบริษัท และสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารตอกย้ำเสมอนะครับว่าทีมงานของ Huawei เนี่ยต้องออกไปศึกษาดูงานจากต่างประเทศ เขาก็จะมีงบในการส่งผู้บริหารไปศึกษาดูงานในแต่ละปีเนี่ยใช้งบมหาศาลเลย เขาไม่เคยห่วงงบที่จะทำให้พนักงานเขาไปเปิดโลกทัศน์ในต่างแดน อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าในบ้านเรานะฮะหรือว่าในองค์กรก็จะมองว่าเป็น cost ที่มันเยอะมากๆ แต่ Huawei บอกไม่ใช่ นี่คือสติปัญญาที่จะให้ทีมงานเขาพนักงานเขาเนี่ยเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆและกลับมาพัฒนาองค์กรของเขา ข้อที่ 8 ครับ และวิสัยทัศน์ที่ CEO ท่านนี้ได้ฝากไว้ก็คือมีอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนเขาบอก Huawei เนี่ยแน่นอนฮะตอนนี้เขาก็ยิ่งใหญ่แล้วแต่สิ่งที่เขามองมากกว่านั้นคืออีก 10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้า แบรนด์นี้ยังต้องไปต่อ ยังต้องเติบโตยังต้องมีสินค้าใหม่ที่เกิดขึ้นภายใต้แบรนด์นี้ ผู้บริหารก็เลยวางกลยุทธ์ในระยะยาวไว้ว่าจะต้องทำยังไงให้องค์กรนี้ยังไปต่อได้ ถึงแม้วันหนึ่งไม่มีเขา แต่องค์กรยังต้องเติบโตและยิ่งใหญ่ต่อไปได้ ข้อ 2 CEO Huawei บอกว่าการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ นี่คือหัวใจหลักของ Huawei เขาจะไม่หยุดพัฒนาจะไม่หยุดวิจัยในการหาความรู้ใหม่ๆ หาเทคโนโลยีใหม่ๆมา plug in หรือว่ามาร่วมกับสินค้าของเขา เพื่อให้เขาเป็นผู้นำในวงการเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อที่ 3 ครับ สร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีระดับโลก CEO บอกว่า Huawei เนี่ยจะเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา จะเป็นผู้นำเบอร์ไหนไม่สำคัญ แต่เขาขอเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเบอร์ต้นๆของโลกอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่เขาย้ำกับทีมบริหารทุกคนว่าต้องเห็นภาพนี้ด้วยกัน สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าเรื่องราวของ CEO Huawei เหวินจิ้งเฟยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการทำธุรกิจ หรือว่าผู้ที่กำลังถูกกลั่นแกล้ง หรือว่าบุคคลที่กำลังทำธุรกิจแล้วก็ถูกคนอื่นทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง discredit คุณก็อย่ายอมแพ้ครับ ก็เอาเรื่องราวของ CEO Huawei แหละเป็นแรงบันดาลใจว่าเขาเจอปัญหามากกว่าเราอีก เขาเจอแรงกดดันมากกว่าเราอีก เขายังสู้ยังไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ศึกษาจากเรื่องราวของเขามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการทำธุรกิจ ศึกษาแนวคิดของเขาว่าเขาคิดยังไง เขาวางกลยุทธ์ในองค์กรยังไง เขามีวิธีการสร้างคนยังไง เขามีวิธีในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในองค์กรเขาได้ยังไง และเขามีวิธีการดึงคนเก่งๆระดับโลกเข้ามาร่วมทีม เข้ามาร่วมในองค์กรเขาได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากเขา ขอให้เรื่องราวของ CEO Huawei นี้เป็นเรื่องราวแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคนในการทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จขอบคุณมากครับ